แต่ว่าร่างกายขยับไม่ได้นะ แล้วก็แบบได้ยินเสียงผู้ชายกับผู้หญิงอะคุยกัน
ถ้าได้ยินเสียงอะไรห้ามทักหรือว่าเห็นอะไรก็ห้ามทักใช่ไหม ความปากหมาอีกหันหลังไปแล้วก็บอกว่าได้ยินไหม
มุมขวามือตัวเองมีแบบมีเงามายืนมองอยู่ เรื่องของเราใช่ไหมคะ มันมีตอนที่สมัยเรียนแบบประถมมัธยมต้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะมีช่วงที่ต้องไปแบบเข้าค่ายธรรมะ แล้วก็ต้องไปนอนที่วัด แล้วก็ไปแบบปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีห้องรับรองให้พวกเราแบบไปอยู่กันอย่างเงี้ยค่ะ แบบไปนอนกันห้องรวมๆกันอะไรเงี้ย แล้วตอนนั้นเราเด็กเราก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วก็เดินเข้าไปแล้วก็วางของเหมือนต่อแถวเพื่อนมาแล้วก็วาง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 ตามเพื่อน แล้วก็ผ่านไปทั้งวันไม่มีอะไร แต่ว่ามันมามีตอนกลางคืน ตอนที่ทุกคนเวลานอนแล้วต้องหลับแล้วอะไรเงี้ย อันนี้คืออาจารย์มาเล่าให้ฟังอีกทีนึง ครูมาเล่าให้ฟังอีกทีนึง เป็นอะไร เหมือนคืนนั้นทุกคนหลับไปแล้วค่ะ แต่ว่ามันมีเราเองที่นั่งอยู่คนเดียว เออ นั่งอยู่คนเดียว
ทำไมไม่นอนนอน
ไม่นอน
นอนไม่
จำไม่ได้นี่จำไม่ได้นี่จำอะไรไม่ได้เลยเหมือนแบบเรานั่งอยู่คนเดียวกลางห้อง แล้วก็สางผมอยู่
โอ๊ย
เดี๋ยวนะ ผีอะไม่กลัว
เราเราเคย
กลัวเลย กลัวเลย
เจ๊เจ๊ตั้งใจ
ฮะไม่เราเราจำอะไรไม่ได้เลย
ไม่ละเมอ แต่เหมือนเขาไม่ให้หวีผมตอนกลางคืนป่ะหน้ากระจกอะไรประมาณ
เราไม่เราจำอะไรไม่ได้เลยเว้ยอันนี้ครูมาเล่าให้ฟัง
อ้าวจริงเหรอ
เหมือนตอนนั้นแบบครูเขาเล่าให้ฟังว่า
โอ้ยอย่าทำหน้าอย่างนั้นกูกลัว
เออ เล่าให้ฟังว่าทั้งห้องเงียบมันนอนกันหมดแล้วแต่ว่ามีเรานั่งอยู่คนเดียวกลางห้อง แล้วครูเขาก็เดินมาแบบนักเรียนทำไมยังไม่นอน
อ่า
อ่า แล้วเราก็คือตอนแรกเราสางผมต้องทำให้ดูไหมเนี่ย
กูไม่ใช่แม่
เราแบบผมผม
ไม่ไหวละ
ผมเรายาวอย่างนี้ใช่ไหมแต่ตอนนั้นไม่ยาวขนาดนี้หรอกแต่ว่าแบบค่อยๆสางเนี่ย ค่อยๆสาง
พอสั่งอะไรไม่ได้เดี๋ยวติด
ไม่ใช่ ตอนแรกก็สางผมอยู่แล้วครูก็เรียกแบบมันเห็นก็เลยเรียกนักเรียน นักเรียนทำไมไม่นอน แล้วพอเขาเรียกนักเรียนอีกทีเราเหมือนสั่งอยู่แล้วก็แบบหยุดกึกอย่างเงี้ย
โอ้ยค่ะ
แล้วก็ตอนแรกหันหลังอยู่ แล้วครูเรียกนักเรียนแล้วค่อยๆหันกลับมาอย่างเงี้ย
ไม่ต้องหันมาทางกูไม่ต้องหัน
นี่อย่างมีอะไร
แล้วพอคือมันหันหลังอย่างงี้ใช่ปะแล้วพอจังหวะที่กำลังจะเห็นหน้าเห็นหน้าเราอ่ะพอตอนแรกหันหลังให้ตอนที่กำลังจะเห็นหน้าก็คือแบบหลับลงไป แค่นั้นคือนั้นคือแค่นั้น แต่ว่ามารู้ทีหลังว่ามาเรียนแล้วปกติที่โรงเรียนอย่างเงี้ยแล้วครูก็มาเล่าให้ฟังแล้วก็คือช็อกเลยว่าโอ้ my god ฉันทำอย่างนั้นไปหรอ แล้วก็มาสังเกตอีกทีหนึ่งว่าเหมือนเหมือนกระเป๋าที่เราไปวางอ่ะตรงที่นอนอะไรอย่างเงี้ยเราไปวางตรงเสากลางห้อง ซึ่งปกติเขาไม่ให้นอนตรงเสากลางห้อง แล้วตอนนั้นไม่รู้แล้วแค่เดินต่อแถวมาแล้วก็วางวาง
อ๋อใช่ใช่
ทำทำไมไม่ให้นอนคาน
วางวางวางมันจะมีคาน
คานเขาห้ามนอนใต้
ออกคำให้นอนใต้
ห้ามนอนใต้
คาน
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 คานคืออะไร
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นอันนี้ปะอันเนี้ยเรียกคานที่มันนูนๆลงมา
เคยเข้าประตูปะ
เออแล้วคือตอนนั้นน่ะก็ไม่รู้แล้วก็คือแค่ต่อแถวแล้วก็วางแล้วก็นอนแล้วก็กลายเป็นว่าเออสางผมเลยคืนนั้น
ตอนนั้นอะเป็นวันแรกที่ย้ายเหมือนย้ายมอ แล้วเราก็ต้องย้ายแบบย้ายคอนโดเข้าไปอยู่คอนโดวันแรกอะไรอย่างนี้ แล้ววันนั้นอะเหมือนหลับเนี่ยแหละก็หลับแล้วก็เป็นแบบว่าเหมือนผีอำอะเป็นกึ่งหลับกึ่งตื่นอะเราตื่นขึ้นมาเว้ยแต่ว่าร่างกายขยับไม่ได้นะ เออแล้วก็แบบได้ยินเสียงผู้ชายกับผู้หญิงอะคุยกันแบบทำไมไม่ถูตรงนี้ทำไมถูไม่สะอาดอะไรประมาณเนี้ยเหมือนแบบเสียงผู้ชายบ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบก็ได้ยินเสียงคนขัดพื้นนะแบบเนี้ย อย่างเงี้ยเหมือนแบบขัดพื้นอยู่ข้างๆเราอะเออ เราก็เลยตื่นขึ้นมา คือเราก็ไม่ได้อะไรเว้ยแบบ ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีแบบไม่ได้เชื่อ แต่ก็คิดว่าฝันเลยคือเป็นคนไม่ไม่ได้เชื่ออยู่แล้ว แล้วก็รอบสองอันเนี้ยนอนอยู่ แล้วก็ลืมตาขึ้นมาตอนคืน แล้วแบบว่าเป็นกึ่งหลับกึ่งตื่นนะ
ข้างหลังไม่ไหวแล้ว
คือเราไม่รู้ว่ามันเป็นความฝันหรือเป็นความจริง แต่ว่าเรามันแบบมันเหมือนจริงมากเข้าใจใช่ป่ะเออ ก็ลืมตาไป แล้วเขาก็ถูพื้นอยู่ แบบเห็น เป็นเหมือนแบบเป็นแบบเพศแม่อะเป็นแบบว่าเออ
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายเป็นแบบว่าถูโต๊ะอยู่แล้วก็แบบโจทำท่า
อุ้ยไม่เอา
ทำท่าให้หน่อยดิทำท่าให้หน่อย ชุดมันไอ้นี่มันทำไม่ได้ที่กูเคยทำให้มึงดูอะแล้วก็แอนตูด อย่างเงี้ยใช่ อย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยเออเราก็ไข่วะอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ
ไม่ก็คือไม่ใครว้าแล้วอยู่ห้องคนเดียวอ่ะ
เฮ้ยแต่นี้แต่นี้ก็เจอตอนอยู่ห้องคนเดียวนะ
ทำไมสองคนที่เราต้องอยู่ข้างหนูด้วยเนี่ย
ของเราเจอในห้องนอนตัวเองเนี่ยแหละทำไมมีเรื่องเยอะจังก็คือเหมือนแบบก็นอนปกตินอนปกติเลยกับแบบแล้วเหมือนอยู่ดีนอนนอนอยู่แล้วก็รู้สึกว่า
โอ้ยเฮีย
อย่าแกล้งมัน อย่าแกล้งกัน อย่าตีกัน แล้วก็นอนนอนอยู่แล้วก็
ละอายสมรู้ร่วมคิดเหรอ
คนในคอมเมนต์คือปั่นมาก ใครอยู่ด้านหลังอะฝ้ายอืมโดนแล้วกู
อุ้ยมันมีเงาอยู่จริงๆนะเว้ยดูดิตรงฝ้ายอะ
ไม่ก็เงาฝ้ายไงเรานอนอยู่เนี่ยแหละค่ะแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบปลายเตียงมุมขวามือตัวเองมีแบบมีเงามายืนมองอยู่
เงาเขาเลยแหละ
แล้วคือตอนนั้นน่ะก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเรารู้สึกไม่ปลอดภัยรู้สึกแบบเฮ้ยมันมีอะไรสักอย่างตรงนั้นก็เลยคิดว่าอยากจะตื่นต้องตื่นให้ได้อยากจะตื่นแล้วก็คิดว่าวิธีการจะตื่นของตัวเองอ่ะมันต้องเป็นการ
ต่อยหน้าตัวเอง
ทำให้เจ็บไหม
ไม่ใช่
อ๋อ
มันต้องเป็นการจับโทรศัพท์เออแล้วคือเรานอนมุมเดิมนึกออกไหม
อืม ไอเรื่องนี้
ไอ้นอนตอนแรกแค่เงาก็โอเคแหละแต่เหมือนแบบจังหวะที่เขาพูดอ่ะมันเขาพูดออกมาว่า
พูดด้วยเหรอ
เขามีตึก
เขาพูดเขาพูดเขาพูดว่ากูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่ง
ถ้าในรายการก็จะมีซาวแบบ
ใช่ เออกูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่ง คือตอนนั้นรู้สึกว่าไม่โอเคแล้วมันแบบไม่รู้แหละว่าอะไรแต่ว่าอยากตื่นอาจจะฝันคิดว่าตอนนั้นคิดว่าฝันแล้วก็เลยพยายามจะจับโทรศัพท์แล้วก็พลิกตัวไปมานานมากในแต่แบบที่ที่ในความรู้สึกนะพลิกตัวไปมานานมากแล้วแล้วในจังหวะสุดท้ายที่ตื่นจริงๆอ่ะมันคือมุมที่หันไปแล้วก็จับโทรศัพท์อย่างเงี้ยแล้วตอนที่ลืมตามันคือมุมเดียวกับภาพสุดท้ายที่เห็นแบบเป๊ะๆเลย
อืม
เดจาวูอะ
ไม่เดจาวูรู้สึกว่ามันเหมือนในฝันมันรู้สึกมานานมากแล้วแล้วพอจังหวะที่เราจับโทรศัพท์มันเราเหมือนเราพยายามจะตื่นซ้ำๆอ่ะแล้วพอจับโทรศัพท์ปุ๊บแล้วจังหวะลืมตามันคือมุมเดียวกันเป๊ะอะ
เหมือนตื่นสองรอบอะไรประมาณนี้
เออแล้วแล้วพอแล้วพอจับโทรศัพท์ปุ๊บแล้วลืมตาแล้วอ่ะแล้วก็เลยมองไปตรงปลายเท้าก็โอเคไม่มีแล้ว
ฝันซ้อน
อันนั้นก็คือประมาณนั้นในคืนนั้นแล้วก็มีรอบสอง อีกแต่ว่ามันเหมือนเห็นผีตัวเดิมอ่ะแต่รอบนี้มีเด็ก
เออ
คนหนึ่ง แต่ว่ามันแค่แบบเดียวนะมันแค่เป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรหรือเปล่านะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรไม่ได้เทคอะไร
หนูมีเรื่องหนึ่งนะคือที่เราคือตอนเข้าวงการใหม่ๆไปถ่ายซีรีส์เรื่องแรกวันนั้นถ่ายแล้วมันค่อนข้างที่จะดึกหน่อยแล้วโรงเรียนที่เราไปถ่ายอ่ะเป็นโรงเรียนที่แบบดังมากๆและในโรงเรียนนั้นมันมีหลายตึกแล้วมันมีตึกหนึ่งข้างๆเดินบาสเกตบอลที่แบบมันร้างอ่ะพี่เป็นตึกที่แบบเขาเอาของไปเก็บแล้วไม่มีใครไปเรียนอยู่ชั้นสองไงแล้วพวกหนูอ่ะถ่ายซีรีส์อยู่ตึกข้างๆคือถ่ายเสร็จแล้วประมาณตอนทุ่มหนึ่งแล้วก็มีพี่คนหนึ่งเขาก็เป็นนักแสดงเหมือนกันเขาก็บอกว่าเอ้ยอยากไปตึกนั้นไหมไปด้วยกันแล้วตอนนั้นหนูแบบตอนนั้นเราไม่กลัวไงเราก็เลยเอ้ยไปก็ไปแล้วก็ชวนอีกพี่สองคนไปรวมกันเป็นสี่คนมีผู้ชายสามแล้วก็หนูคนหนึ่งไปขึ้นไปชั้นสองปุ๊บแล้วก็คือเราจะเคยได้ยินว่าแบบถ้าได้ยินเสียงอะไรห้ามทักหรือว่าเห็นอะไรก็ห้ามทักใช่ไหมแล้วหนูเป็นคนปากไวมากอะ
ดูหอบ
เชื่อ
เนี่ยจะเป็นตัวในหนังผีที่จะตายคนแรกอะ
คือ จะเป็นสองคู่เนาะคู่ที่ชวนอะไม่เข้าประตูมาคือแบบมันจะเป็นลานตรงๆเก็ตไหมพี่โรงเรียนที่แบบว่ามีประตูประตูประตูแล้วมันเป็นลานเดิน
อ่านึกออกนึกออกนึกออก
อ่า หนูอะเข้าไปก่อนเลยหนูกับพี่คนนี้จูงแขนกันเข้าไปส่วนพี่อีกสองคนคือไม่เข้ามาแล้วก็เงียบมากไม่ยอมพูดอะไรแล้วกำลังเดินไปหนูเดินผ่านประมาณสองล็อกสองห้องหนูได้ยินเสียงอะพี่แบบ แล้วก็ท้วงเลยว่าเฮ้ยได้ยินไหม
หนูหนูหนู
แล้วแบบพี่พี่ข้างๆก็เงียบแบบเหมือนเขาไม่พูดอะไรเหมือนเขาไม่ท้วงแต่หนูท้วงอะแล้วความปากหมาอีกหันหลังไปแล้วก็บอกว่าได้ยินไหมแบบเนี้ยได้ยินไหม
อีแคน
แบบพี่เขาไม่พูดอะไรแล้วหนูก็แบบอ้าวทำไมไม่มีใครตอบกูอะไรประมาณนี้
เออ
ก็เลยอุ้ยหนูพูดกู <laughs> ก็เลยเดินไปอีกจนถึงห้องสุดท้ายก็สแกนดูแต่ละห้องเอ้ยมันก็ไม่มีอะไร
สแกนดูด้วยนะ
สแกน
สแกนแบบส่องเฉยๆเราไม่ได้อะไรประตูมันไม่มีไง
เออ
ออกมากลับบ้านคืนนั้นก็ฝันคือ บ้านหลังเก่าของหนูอ่ะมันจะมีสองเตียงเพราะว่านอนกับพี่สาวตอนนั้นเก็บไว้เตียงแบบนี่กับนี่
เออเออ
แล้วตอนนั้นพี่สาวอยู่ปีหนึ่งเขาไปเรียนต่อแล้วไงก็เลยแบบต้องได้นอนคนเดียวแต่ว่าเรายังมีเตียงอีกเตียงหนึ่งก็คือปกติเราจะนอนด้านนี้เตียงมันก็จะเป็นแบบนี้ที่เรานอนหันหน้าไปใช่ไหมหนูจำได้เลยหนูตื่นมาตอนสี่โมงตรง
ตีสี่
งงตีสี่จับมือถือขึ้นมาก็คือเห็นเลยแต่ว่าหนูอะไม่ได้นอนท่านี้หนูนอนท่านี้ที่ตีนหนูไปอยู่อีกเตียงหนึ่งแล้วก็เห็นเงาผู้ชายต่อตีนขึ้นไป คือแบบเงาเราถ้าถ้าเป็นเงา
อ๋อ เหมือนยืนตรงเท้าเราปะ
ใช่ทับเท้าเราไปเลยเป็นผู้ชายไงหนูก็แบบ
อ๋อคือเหมือนยืนตรงเท้า
ใช่แล้วคืนนั้นหนูแบบช็อกมากแต่หนูไม่กล้าบอกใครจนมาคืนที่สองต่อกันเลยพี่ก็ฝันรอบนี้เราฝันว่าเห็นผู้ชายคนหนึ่งแต่เราคือคนที่เราเห็นวันก่อนหน้านี้เป็นเงาแต่คืนที่สองเราเห็นเป็นหน้า แล้วเหมือนในความฝันอะเหมือนหนูอยากเข้าไปในอีกห้องหนึ่งคือกำลังเข้าข้ามห้องข้ามไปเปิดประตูอะมันมีเหรียญตกอยู่พื้นแล้วพี่ผู้ชายคนนั้นอะเขาบอกว่าเก็บดิแล้วเขาทำหน้าเหมือนท้าว่าแบบเก็บดิ แล้วหนูเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบใครมาทำแบบแบบนี้ให้อะ ก็เลยเก็บ
ก็เก็บ
ใช่เก็บแล้วตื่นมาก็คือถึงดึงหัวนะ
ถูกดึงหัว
ใช่ถูกดึงหัวแล้วก็ไปดู <laughs> มือถือก็คือสี่โมงเหมือนกันแล้วก็ทักคือตอนนั้นเราแบบเครียดมากก็เลย
ตีสี่เหรอ
ใช่ตีสี่แล้วแล้วก็โพสต์ลงเฟซว่าแบบเฮ้ยเราเจอเหตุการณ์แบบนี้มันคืออะไรยังไงยังไงแล้วก็มีสองคน inbox มาสองคนนี้ไม่รู้จักกันนะแต่ว่าสองคนนี้เรียนโรงเรียนนั้นแล้วก็บอกว่าเจอแบบไหนอะไรยังไงแล้วก็บอกทั้งสองคนนั้นว่าเราเจอเป็นผู้ชายแบบนี้เขาก็บอกเออเจอแล้ว แล้วเราก็แบบอ้าวยังไงเหรอเขาก็บอกว่าเป็นอาจารย์ที่เสียอยู่ในโรงเรียนนั้น ที่เป็นอาจารย์ใหญ่เสียโรงเรียนนั้นแล้วหนูก็แบบเอ้าหนูไปทำอะไรผิดแบบทำไมต้องมาตามหนูอ่ะก็เลยทักเข้าไปในกลุ่มทีมงาน
เล่นใหญ่มาก
ใช่ทักเข้าไปในกลุ่มทักทักไปหาทีมงานทีมงานก็เลยบอกว่าเอ้ยก่อนในวันนั้นเธอทำอะไรบ้างหนูก็เล่าฟังว่าก่อนที่จะขึ้นไปนั่นหนูก็นั่งดูพวกพี่ถ่ายแล้วก็มีต้นไม้ต้นหนึ่งหนูก็ไปนั่งต้นนั้นเขาก็บอกว่ายูรู้ไหมต้นที่ยูไปนั่งอ่ะเคยเป็นศาลเก่ายูไปนั่งทับที่เขาก็ให้ไปขอเขามาอะไรประมาณนี้หนูก็ ไม่รู้เรื่อง
ไม่เป็นไร
จบแล้วจบบริบูรณ์
คุณดอนสกายโซนบอกว่าอยากให้โจรินอู้กับเมืองหน่อย
เจ้าก่อนสวัสดีเจ้าฝากเพลงเดบิวต์เฮาตัวนะเจ้าชื่อว่าอูหลันลานะเจ้าสามารถ search พอใน YouTube ได้นะเจ้าช่อง โฟร์ อีฟ จะอูหลันลา
กดไลค์กดแชร์เจ้า
แมนเจ้า
บี ไอ บี นะคะบอกว่าทักทายจากอเมริกาครับเมกาบางนา
เอ้า
เมกาบางนา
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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Hello เมกาบางนา
ตาออง โฟร์ อีฟ แฟนคลับบอกว่าตาอองพูดภาษาเทพหน่อย แปลแปลแฮนน่าต้องแปลแล้วแหละ
ก็วันนี้รู้สึกดีใจมาก
ใช่ค่ะแล้วก็แบบว่า
เขินมากที่แบบมาร่วมเจ็ดคน ก็แสงก็ค่อนข้างเยอะไฟสองหน้า
ไปกันได้
บ้า
อยากให้ร้องอู้หลันล่าหมดลำค่ะ
ได้ห้าหกเจ็ดแปด
เปิดใจให้เธอแล้วเดินเข้ามาได้แล้วฉันไม่ได้ hot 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 but I'm not your toy
เหตุการณ์มันเป็นยังไงคะไหนเล่าให้เราฟัง
อ๋อจริงเหรอคะ
ยัง
ยัง